ครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับก็จะขอพูดถึงนะครับขอเกาะ ประเด็นนะครับของ คดีใหญ่นะครับคดีที่ผอ.นะครับผม ที่ว่ามีการฆ่ายกครัวนะครับสี่ศพ นะครับ ก็ตาม ก็อันนี้ผมก็จะ ขอ นะครับออกตัวนะครับ ไม่ใช่เป็นการไปซ้ำเติมอะไรยังไงนะครับ ก็คือจะขอในพูดในมุมมองของ ชาวบ้านทั่วไปนะครับ ตามที่ได้นะครับ เห็นตามสื่อตามอะไรนะครับว่า เวลาที่คนไปคอมเมนต์มันก็จะมี แตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็จะ สงสารผู้หญิงนะครับโทษผู้หญิงบางคนก็จะไปโทษผู้ชายนะครับหรือสงสารผู้ชายนะครับคือผัว คนที่ฆ่านะครับ ทีนี้ว่าก่อนอื่นนะครับผม ก็จะขอ ขอเกริ่นก่อนนะครับ เท่า เท่าที่รู้เรื่องนะครับเท่าตามที่ได้ รับรู้มานะครับ เริ่มแรกใช่ไหมครับว่า อ่า พูดถึงผอ.เหมียวนะครับ แกก็ มีผัวมาแล้ว สี่คนนะครับ ทีนี้ว่าเหตุมาล่าสุดนะครับ ที่มันเกิดเหตุถูกไหมครับ คือ ผัวคนที่ที่สามกับสี่นะครับ พบ ผัวคนที่สามกับสี่นะครับ แต่ก่อนเดิมนะครับว่า ผัวคนที่สามนะครับที่เป็นผู้ฆ่า นะครับ ก็อยู่ ก็ ก็ได้แต่งงานกันนะครับอยู่กับผอ.เหมียวมานะครับ แล้วผ่านมาใช่ไหมครับว่า ก็ ถูกฟ้องหย่านะครับ ถูกถูกผอ.เหมียวนะครับฟ้องหย่าซึ่งนะครับว่าคนที่เป็นทนายก็คือผัวคนที่สี่นะครับ ตามที่ผมได้ฟังได้อะไรดูที่ผมไล่เลียงนะครับว่า อ๋อนะครับ จุดชนวนมันก็จะประมาณว่า นะครับว่าผอ.เหมียวนะครับ ไปฟ้องหย่านะครับแล้วฟ้องหมิ่นประมาท นะครับผู้ตายนะครับเอ่อเฮ้ยผู้ฆ่าหรือ หรือผัวคนที่สามนะครับผัว ผัวเก่านะครับ ลักษณะมันเลยเป็นว่า เออฟ้องนะครับ ฟ้องหย่าฟ้องหมิ่นประมาทนะครับแล้วฟ้องเอ่อร้องวินัยนะครับ ให้ ผัวคนที่สามนะครับ ผู้ตายนะครับ ให้ถูกสอบวินัยนะครับ จนถึงขั้นต้องลาออกจากราชการ เห็นไหมครับอันดับแรกนะครับว่า ปมมันอ่ะคือเรื่องเรื่องที่ว่า ผอ.เหมียวเนี่ย จะต้องไปมี ความสัมพันธ์อะไรกับทนายคนนี้ นะครับ ทนายคนนี้มาฟ้องร้องมาอะไรต่างๆถูกไหมครับจนเพราะจนผัวเก่านะครับ ต้องลาออกจากราชการ จุดนี้ประเด็นสำคัญหลักจักใหญ่ๆเลยเออแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านอีกนะครับ นะพอได้อยาก พอพ่อเหมียวกับ ผัวเก่านะคนที่สามนะครับได้หย่าได้อะไรกันถูกไหมครับก็ต้องเพราะ ผัวเก่าก็ต้องออกจากบ้านไปนะครับแต่ว่าบ้านเนี้ย ผัวเก่าคนที่สามนะครับเป็นผู้ผู้ร่วมสร้างนะครับ ถ้าเรามองในมุมชาวบ้านอันนี้ผมจะไม่พูดถึงในหลักกฎมงกฎหมายเรื่องสิ้นนะครับ มองถึงแบบความรู้สึกทั่วไปนะครับมองถึงว่า ความรู้สึกของ สามีภรรยา นะครับอะไรประมาณนี้พูดในนี้ สิ่งเหล่านี้ครับ จุดตรงนี้แหละมัน ที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดชนวนที่สำคัญทำให้เกิดการ ฆ่ายกครัวขึ้น นะครับ ผู้ชายทุกคนนะครับ ถ้าโดนอย่างนี้นะครับ มันมันแค้นมากเลยนะครับ แค่คนนะครับว่า ถูกแย่งไปนะครับโดยที่ไม่มีการไปฟ้อง ฟ้องศาลนะครับฟ้องหย่า ไม่มีการฟ้องหย่าไม่มีการฟ้องหมิ่นประมาทไม่มีการไปร้องวินัยนะครับ ก็ยังแค้นกันนะครับถูกไหมครับตามที่เห็นข่าวถูกไหม นะครับ คนทั่วไปมันเหมือนเราเราอันนี้นะครับ มันก็จะแค้นกันหมดนะครับแต่นี่คือผัวคนที่สามเนี่ยมันบอกว่า ความรู้สึกเนี่ย แกช้ำหนักมากนะครับ บ้านสร้างก็ไม่ได้อยู่นะครับ บ้านสร้างก็ไม่ได้อยู่ แล้วทีนี้ว่าคนที่มาฟ้องเนี่ยแล้วคนที่เป็นทนาย ฟ้อง ให้เมียตัวเองก็คือผัวใหม่ นะครับ ผัวเก่านะครับคนที่สาม แกจะต้องคิดนะครับรู้สึกว่า นี่แหละครับว่า ทั้งเมียทั้งผัว ผัวใหม่เนี่ยร่วมกันนะครับคือ มีอะไรกันอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มาเล่นแกตอนหลังนะครับ คือ บอบช้ำมากนะครับ ชีวิตนะชีวิตพอเอ่อพวกคนที่สามเนี่ย มันเจ็บแค้นเจ็บช้ำมาก มันถึงมีการฆ่ายกครัวนะครับแต่ผมบอกว่า คนที่จะ โทษ ผัวคนที่สามนะครับ ก็ต้องฟังเรื่องราวตรงนี้นะครับก่อนที่จะไปโทษนะครับ ในมุมมองของผมนะครับว่าผมเห็นใจ นะครับผัวคนที่สามคือหรือผู้ฆ่านะครับผม ผมเห็นใจมากกว่านะครับ แต่ถามว่า อยากให้มีการคนตายไหมผมไม่อยากให้มี นะครับ ยิ่งนะครับคน อีกสามคนนะครับที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเอออีกสองคนนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องครอบครัวตรงนี้นะครับเขาต้องมาเสียชีวิตด้วย ครับ เพราะว่า เรื่องของมันนะครับคนที่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือผอ.เหมียวแล้วผัวใหม่และผัวเก่าถูกไหมครับคือสามคนนี้นะครับ พี่น้องก็คิดเอานะครับว่ามันมัน มันเจ็บปวด นะครับอันนี้ผมพูดในมุมมองของ ของเอ่อ ปุถุชนชาวบ้านทั่วไปนะครับ นี่แล้วว่ามันเป็น มันเป็นชนวนเหตุสำคัญนะครับถึง ทำให้มีการ ก่อเรื่องที่มัน มันมันใหญ่มันหนักอะไรประมาณนี้ นะครับ ถ้าเกิดจะว่าไปนะครับว่าผัวเก่าเนี่ย จำต้องลาออกจากราชการเนี่ยการลาออกจากราชการ มันไม่ใช่การลาออกโดยความเต็มใจนะครับ มันเป็นมันมีเหตุให้จำต้องลาออกเพราะมีการสอบวินัยถูกไหมครับ มันมีการสอบวินัย ทีเนี้ยคนที่เป็นระดับเนี้ย นะครับมันก็ พอโดนสอบนะครับ ทางทางวินัยเนี่ยมันก็มีความเสื่อมเสียกดดันนะครับมันมีการเอ่อความรู้สึกที่อับอาย เพื่อนร่วมงานอับอับอายผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะว่า ฐานะเป็นยันผอ.เขตนะครับผอ.เขตก็คือ จะกว้างมากนะครับจะกว้างจะรับผิดชอบหลายๆอำเภอนะครับมันไม่ใช่มันมันต่างกันกับผอ.โรงเรียนผอ.โรงเรียนก็คือจะรับ รับผิดชอบแค่หนึ่งโรงเรียนที่ตัวเอง อยู่นะครับแต่ผอ.เขตนะครับ จะกว้างมากนะครับ อย่างนะนะครับว่าอย่างเขตนะครับว่า เขตสองนะครับเขตสอง ลพบุรีนะครับก็คือ เมื่อก่อนนี่เขตนะครับจะอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ เขตความรับผิดชอบนะครับจะจะมีอ่างทองนะครับสุพรรณสิงห์บุรีลพบุรีเห็นไหมครับพี่น้องมันกว้างนะครับมันกว้างคำว่าผอ.เขตนี่มันกว้าง นะครับ จนต้องถึงออกจากงานนะครับ เมียตัวเองก็ นะครับพูดถึงในว่าอ่า ผัวคนที่สามแกต้องนะครับว่ามีความรู้สึกมีความคิดว่าเออ นะครับถูกคนอื่นนะครับมาตีไถครัวถูกไหมครับ ถูกคนอื่นมาตีตีไถครัวตีเสร็จแล้วนะครับแล้วทำให้เดือดร้อนในชีวิตการงานทำให้ออกจากงานเสร็จแล้วบ้านที่เขาสร้างไว้นะครับเขาก็ไม่ได้อยู่ แล้วว่าไอ้คนที่มาตีไถครัวก็คือพวกคนที่สามทนายคนนี้ถูกไหมครับแล้วเข้าไปอยู่ นี่เห็นไหมครับว่าเข้าไปแล้วครับว่าแล้วก็ไปมีอะไรกับเมียตัวเองถูกไหมไปมีกับเมียปุ๊บเนี่ยแล้วไปอยู่ในบ้านตัวเองนี่ครับว่ามันมัน นี่นะครับว่า มันถึงเป็นจุดชนวนใหญ่มาก ถึงทำให้ เกิดเหตุอย่างนี้ได้นะครับ นะครับ พี่น้องคิดคิดลองคิดดูนะครับ ไอ้เรื่องกฎหมายกฎหมายอันนั้นวางไว้ที่หลังครับ เอา เรื่องแบบว่า อย่างเงี้ยความรู้สึกเนี่ยนะครับตรงเนี้ยที่มันมีเนี่ยครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้นะครับอ่า สวัสดีครับ